ไม่รู้ ขุดเจาะทะลุโลกโลก
มีอันใหม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
แต่ไม่ได้เล่นตั้งแต่มันอัปเดตอะ
หาย อ้าว มันไม่ออกมาอ๋อออกมาแล้ว รูเดียวกันหรือเปล่าอ๋อ
มันเด้งเยอะมากเมื่อวานกับวันนี้ ไม่เก่ง
เชฟ เราว่ามัน
เอ้ยมันเด้งเมื่อวานมันอัปเดตแล้วนี่
ไม่สมจริงเลยอ่ะ ก็ดูดิแทนที่หินมันจะถล่มเข้าไปแต่มันกลับ
อยู่นี่
เวลาขุดที่น้ำ มันก็ไม่ไหลลงไปด้วย เนี่ยแทนที่น้ำจะไหลลงไปไหนนั่นทำไม โอ้ย
มาเต็มเลย
อ๋อ โอ้ มัดพระเจ้า
ต่อยครั้งหนึ่งหายไปเลย
แต่ถ้าโดนแบบนี้บอกเลยหาย เดี๋ยวมันแบบนี้มันไม่ได้ โอ้ยไม่เอา
มันเตะคาตาเป็นงำโอ้โห แต่ยังคาตาเป็นงำ
อ๋อ
จ้าไม่งำ โอ้
พูดอะไรเนี่ย
คาตาเป็นงำ สตาเป็นงำ
โอ
คาตาเป็นงำ
้ นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้โดนกดไม่หมด
โอ้ยอยาก เหล็กไฟโอ้โห ก็เหมือนมันรวมร่างเข้าไปในโลกเลย
เหมือนแบบ มันแบบเหมือนควันก็มันก็หลอมเข้าไป
โหแค่ไม่กี่ตัวก็หายไปหมดแล้วมนุษย์ไม่มีแล้ว
ความจริงอะถ้าเป็นความจริงไอ้ตัวพระเจ้าใหญ่มาก
นี่หนอนพันหัว ไม่ได้อ่ะต้อง ได้หนอนพันหัวละเฟรม ดูหนอนพันหัวดิ เห็นป่ะน่ะ
ไหน หาย
หนอนพันหัว ถ้าดูดีๆมันจะมีพันหัว
อร่อยมากอะ ไอ้นก
อ้าว เขาอัปเดตใหม่ โอ้นี่ไงหนอนพันหัวเฟรม อ๋อหนอนพันหัว
มันเริ่มแหลกละ
กำเนิดมาได้ไม่กันสัตว์ โอ้ยเราจะยิงไปที่ดวงอาทิตย์ โอ้ยเออ จงตายซะหนอน เนี่ยไม่รู้ป้าปลาหมึกเนี่ยมันยิงได้ แต่โอกาสที่มันจะตายน้อยมาก
อืมรู้
ส่วนมากมันจะทะลุ เนี่ย ทะลุไปทำเพื่ออะไรเนี่ยฮะดาวโลกเกะกะมากเลยเนี่ยฮะรู้ไหมรู้ไหม แปะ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  ดาวใหม่ ใช้อะไรดี นี่ไงอันใหม่ อะไรอ่ะ โอ้ โอ้เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ วัด นั่นนะ ยิงไม่ได้ No โอ้ หมัดพระเจ้า หมัดพระเจ้า เครื่องขุดเจาะ เครื่องขุด นั่นแม่ออมสินเหรอน่ะ แม่ออมสิน
มันมีเกมทำลายเมืองด้วย
เรารู้